สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็เป็นอาหารตามสั่งเหมือนเดิมนะครับ สั่งจากร้านป้าข้างๆนะครับ ระหว่างที่เรารอพริกแกงหมูกรอบนะครับแล้วก็มีไข่อยู่นะครับ แล้วก็ทำการทอดไข่ดาวนะครับ ก็กระทะร้อนๆนะครับเอาไข่ลงไปนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานนะครับ ก็เป็นเมนูพริกแกงหมูกรอบไข่ดาวนะครับ เป็นพริกแกงใต้นะครับหอมๆนะครับ แล้วก็ไข่ดาวกรอบๆนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ข้างในก็ยังเยิ้มๆอยู่นะครับ แล้วก็เติมน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติของอาหารนะครับ หลังจากนั้นคำแรกเราก็ตักหมูกรอบนะครับ แล้วคำที่สองก็ตักไข่นะครับ ส่วนคำที่สามนะครับ ก่อนจะตักนะครับ เราก็จิ้มไข่ดูนะครับว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับ ไข่แดงเยิ้มๆนะครับ แต่ข้างนอกกรอบนะครับ แล้วก็ทานคู่กับหมูกรอบนะครับ ส่วนคำต่อไปนะครับเราก็ตักไข่ออกมานะครับ แล้วก็ตักข้าวแล้วก็หมูกรอบนะครับ เข้ากันมากนะครับ อาหารตามสั่งต้องสั่งต้องเพิ่มไข่ดาวนะครับ เข้ากันนะครับ แล้วก็ทานคู่กับโอเลี้ยงนะครับ ดับร้อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ